ตอนแรกได้เห็นกล่องเนี่ยเหมือนได้รับของขวัญเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย TiwKhao ก้านไม้กระจายน้ำหอมตัวเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะส่งเป็นของขวัญให้กับเพื่อนได้นี้สำลีเลือกเป็นกลิ่น
วันนะ
Welcome Back มาค่ะเพื่อนๆตอนแรกที่ได้กลิ่นนะ
เพื่อน
มันจะเป็นกลิ่นที่แบบสื่อถึงความอบอุ่น ความสบายใจ เปรียบเสมือน comfort zone ของตัวเราเอง ซึ่งแน่นอนว่าเราตั้งอยู่ในบ้านเนาะมันก็จะเป็นพื้นที่safe
ค่ะ
zone ของเราพื้นที่ส่วนตัวของเราเนี้ยกำลังจะบอกเราว่าพร้อมให้กลับมาเจอกับบรรยากาศอบอุ่นที่เราคุ้นเคยค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ
ซึ่งมันดีมากสำลีชอบมากเลยลักษณะของกลิ่น
เลย
Welcome Back นะคะ ก็จะมีความสดใสของส้มค่ะ pepper เบอร์กามอตนะคะ แล้วก็ตามด้วย jasmine iris แล้วก็ใบไทม์ค่ะท้ายด้วยกลิ่นของความอบอุ่นของ
ปิดค่ะ
amber นะคะ แล้วก็ cedarwood แล้วก็มัสค่ะ เป็นกลิ่นที่ผสมผสานธรรมชาติต่างๆ นานาพันธุ์เลยค่ะเพื่อนๆ ให้ความ aromatic นะคะลงตัวสุดๆค่ะ
ค่ะ
พร้อมให้เราสัมผัสบรรยากาศเหมือนกับว่ากลับบ้านหรือว่านั่งเล่นใน TiwKhao ในวันฝนตก feel ประมาณนั้นนะสำลีได้กลิ่นแล้วรู้สึกแบบนั้นนะซึ่งเหมาะกับห้องประมาณไม่เกิน
ค่ะ
25 ตารางเมตร ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาของขวัญหรืออยากลองก็จิ้มสั่งที่ตะกร้าได้เลย
ค่ะ